เดี๋ยวเปิด Google กับหนังโป๊ละ
เขาก็ได้ เปิดเผยความจริงออกมาแล้วนะครับ ว่าเขามีหนังโป๊อยู่ใน
อืมอืม
Google ตอนนี้กำลัง หามุมถ่ายรูปกันอยู่นะครับ สองหนุ่มนี้ก็ไม่ค่อยชอบกล้องเท่าไหร่แต่ก็ เห็นวิวแล้วก็อดไม่ได้ มาถึงแล้ว ก็ วันนี้เป็นวันหยุดก็อยากจะบอกว่าเรา มาออกกำลังกายขา เมื่อยน่องเมื่อยตุ้มอีกแล้ว เดินทางไกลประมาณ สี่หรือห้ากิโลนี่แหละครับก็ มาตกปลาอืม ตอนนี้ยังไม่ได้ อีกสักครู่อาจจะได้
โค หรืออาจจะไม่ได้
<laughs> เราไปดูกัน
ก็หวังว่าหวังว่านะครับ หวังว่าสิได้
โอ้มันต้องพูดหน่อย
เดี๋ยวครับผมถ่ายรูปก่อนครับ
<laughs> เอาแล้วรอแล้ว
โอเค
ครับ วันนี้ก็เป็นวันวันหนึ่งที่เรามาเจอกันอีกครั้งที่ณ
ที่ไหน
ตรงนี้แม่น้ำ
ตรงนี้ตรงนี้คืออะไร
มันเป็นแม่น้ำ
น้ำมัน แม่น้ำมันปลา
แม่น้ำหาน
แม่น้ำหาน
ครับผมเป็นเป็น
ริมฝั่งน้องหานบ่
ครับผม
อ่า
ประวัติมันคือว่ามีห่านอยู่สองตัวมาผสมพันธุ์
อ๋อ
หานบ่แม่นหาน
กัน
หานบ่
ครับผม
หานหรือหานเนี่ย
แม่น้ำห่านครับ
แม่น้ำหานอืม
ประวัติมัน
หานกุก หานกุกสลัมบ่
ใช่ครับ ประวัติมันมีอยู่ว่ามีห่านสองตัวมาผสมพันธุ์กันฮะ
อ่า อ่า
ออกลูกเป็นลิง
เอา ฝั่งไม่ลงเป็นลิง
ไม่รู้มันเป็นมายังไงครับ
เอาทำไมพูดอย่างนั้น
มันเป็นหานมาก่อนนะ
ครับผม
อืม
อ่า
ห่านป่านี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวส่งยูไลท์เปล่า
ห่านป่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ เดี๋ยวส่งยูไลท์นะเนี่ยเป็นเรื่องแปลก
ใช่ครับ
อืม กำลังดูอะไรครับ กำลังดูอะไร
หาปลา
หาเบื้องหลังป่าวะ
หลังปลา
เป็นช่วงนี้เป็นฤดูปลาวังปลาผสมพันธุ์เนาะ
ดูปลาสีกัน
อ่าปลาเชิงกัน ก็ขึ้นมาบนสะพานตรงนี้ ครั้งแรกนะครับที่ขึ้นมาสะพานตรงนี้ ยังไม่เคยขึ้นมาเลย มีแต่ลอด มีแต่ลอดใต้สะพาน
ระยะฮอบหีญาติ
อืม
เมื่อมองฟ้าหมุน คิดถึงอุบล บ้าน แฟน แม่สาวในตาซ่อนแลน บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คือทอดทุนหัวแม่ทุ่งดอกบัว เมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน แม่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างกันขวัญอ่อน บ่าวยโสธร โศกสัน แม่สาวเมืองดอก กาจากหลังมันยังร้องสั่ง กา กา
เจ้าจากนา จำไม่ได้